ดวงคนวันอังคารประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จะเป็นอย่างไรหนอเดี๋ยวดูด้วยไพ่พลังตัวเลขนี้ครับกับผมนิติกฤตย์ เอาละงานธุรกิจจะเป็นแบบไหน3ใบนี้จะบ่งบอกของคนวันอังคารครับ ถ้าแบบนี้ มีเรื่องตื่นเต้นมีเรื่องที่ชอบพอใจและเรื่องที่ทุกข์ใจเข้ามาปนกันเขาเรียกว่าสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นในเรื่องงานนะครับงานอาจจะ หนักมาที่เราเหมือนเราเป็นอะไรที่ต้อง support คนทั้งแผนกเนาะทั้งองค์กรประมาณนั้น แต่เราก็มีเลขของคนที่แก้ปัญหาเก่งนะครับฉะนั้นเหนื่อยหน่อยแต่น่าจะ แก้ได้แหละนะครับแค่เดือนเดียวเอง ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับธุรกิจในช่วงกุมภาพันธ์มีเรื่องที่ท้าทายนะครับหนัก พอสมควร ถ้าเรามั่นใจในความสามารถเราแก้ได้เราเอาอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขดีตัวเลขเสียอยู่รวมกัน เชื่อว่า สวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างพลังงานที่ดีจะเปลี่ยนแปลงหนักให้กลายเป็นเบาได้นะครับถัดมาเรื่องความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดไม่ว่าที่ทำงานที่บ้านคนในครอบครัวก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์นะครับคนวันอังคารกุมภาพันธ์ 2568 ถ้าแบบนี้ก็ให้ระวังหัวเสีย หงุดหงิด แสดงอาการไม่พอใจกับคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะครับแม้ในครอบครัวแม้ในที่ทำงานเพราะว่ามีเลขของการทะเลาะเบาะแว้งคือพลังของ1221เนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่พอใจแล้วพอซ้ำร้ายเจอตัวเลข5775โอกาสทะเลาะพูดแล้วไม่เข้าหูหรือเรากล่าววาจาไม่ถูกใจเขาสูงทีเดียว เอาเป็นว่า ถ้าเปลี่ยนเป็น ฟังแล้วไม่โต้กลับนะครับไม่รู้สึกทันทีจะแก้ปัญหาได้ ความรักความสัมพันธ์ให้ระวังอารมณ์ไม่สู้ดีนะครับ
อายุ70 ปีป่วยเป็นโรคเบาหวานไตความดัน ตอนแรกเลยก็น้ำตาลก็ขึ้นเยอะ200 กว่า ไตก็4ขั้น4กว่า แต่ตอนนี้ลดเหลือ3ต้นๆ และน้ำตาลก็เหลือ100แค่145เพราะฉันกิน ภูคาว เมื่อก่อนเลยมันก็ อ่อนเพลียถ้าน้ำตาลมันสูงมากแล้วก็จะไม่สบายหมอเขาจะให้ กินยาขับปัสสาวะตลอดเราก็ต้องกินทุกวัน แบบก็เข้า ห้องน้ำทีก็ เยอะเมื่อก่อนเดินไกลก็ไม่ได้ไม่ค่อยไหวแต่เดี๋ยวนี้ก็เดินได้ ดูแข็งแรงขึ้นนะก่อนนี้ทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยเดินก็เหนื่อยมากเลยแต่ตอนนี้เดินพอไหว เดินไกลก็พอได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยมันจะปวดขาแต่ตอนนี้มันก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้ก็เบาลง แล้วเบาหวานก็ลดลงเข้าห้องน้ำก็น้อยขึ้นเมื่อก่อนเข้าทั้งวัน เดินทั้งวันหมอเขาก็จะเตือนว่าคือให้เราลดอาหารได้ไม่ให้กินเค็มอะไรเงี้ย นี่เราก็ทำอย่างนั้นกินจืดด้วยแล้วก็มากิน อาหารเสริมนี่ด้วยหมอก็บอกว่าดีขึ้นไต ป้าก็ลดลงเยอะแล้วหมอก็ว่าดีขึ้นเพราะที่ก่อนไปมัน ไตเยอะมาก ใกล้กับจะต้องล้างเลยเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ ลดลงเยอะแล้วความดันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงแต่ตอนนี้มันก็ลดหมดอะทุกอย่าง ความดันมันก็เหลือแค่128วันนี้
อืม
ธรรมดาโอ้โห200กว่าจะวัดได้นานมาก แต่วันนี้มันแค่128มันก็ลดหมดทุกอย่างอะ พอตอนเนี้ยไม่ได้ไปแล้วเพียงแต่หมอนัด3 เดือนก็ไปก็คือร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ถึงได้พูดได้ว่า ความจริงเนี่ยมันก็พูดได้ง่ายไง
อืม
คือเราก็ไม่ได้แกล้งอ่ะเพราะเราประสบมาทั้งหมดเลยเป็นมานานมาก
ไม่ อืม
30-40 ปีแล้วนะเป็นอ่ะให้90เลยค่ะ ดีขึ้นเยอะค่ะ
ถัดมาเรื่องการเงินโชคมีไหม ดูสิ วันอังคารกุมภาพันธ์ 2568 เรื่องโชคมีหรือเปล่า นี่ครับ ถ้าแบบนี้เรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยไม่มั่นใจแต่เรื่องที่จะต้องปรับแผนการใช้เงินเนี่ยชัดเจนเพราะว่า3848เนี่ยคือชุลมุน นะครับคือกะเกณฑ์ว่าจะใช้เงินซื้อสิ่งนี้แต่เหตุการณ์มันเปลี่ยนต้องไปใช้สิ่งนั้น ยังดีว่าตัวเลขวุ่นวายตัวเลขแก้ปัญหาตัวเลขชุลมุน ยังมี support เรื่องของพลังการเงินที่ดีอยู่ฉะนั้นน่าจะเป็นปัญหาที่ไม่ทำให้ เราลำบากเรื่องเงินนะครับ เกือบเกือบช็อตไม่ถึงกับช็อตนี่คือทั้งหมดของคนที่เกิดวันอังคารกุมภาพันธ์ 2568 ครับ